มิโอนั่งทำอะไรอยู่คนเดียวอะลูก น้องๆลงไปข้างล่างหมดแล้วมั้ง ไปส่องนกข้างล่างหมดแล้วมั้ง
น้องก็รอแม่เนี่ย แม่ตื่นช้า น้องก็นอนอยู่ตรงนี้น้องก็ได้ยินอยู่เสียงนกอ่ะ แต่ว่าไม่ค่อยได้เห็นตัวหรอกเพราะว่า มองไม่เห็น มันอยู่ไกล แต่ก็ไม่ไกลหรอก เดี๋ยวก็อยู่ใกล้แต่ว่า น้องก็ไม่เห็นอยู่ดีอ่ะ ได้ได้ยินเสียงก็พอละ เดี๋ยวค่อยลงไปดูข้างล่างเอา ข้างล่างอ่ะเสียงเสียง ได้ยินไม่ค่อยชัดเท่านี้หรอก
Wow.
ตัวก็อยู่ไกลๆบินไปบินมาเร็วดังกับจรวด ฟังเอาตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวค่อยลงไปก็ได้ ให้ลงไปครบทุกคนก่อน พอน้องลงไปนะ เดี๋ยว เดี๋ยวก็ไม่มีเพื่อนอีก น้องๆก็ลงไปแป๊บเดียวก็ขึ้นมาอย่างเงี้ย อืม หนูดาวเนี่ยถ้าเกิดไม่เห็นแม่ลงไปอ่ะก็ขึ้นมาเหมือนกันแหละ พอลงไปเสร็จอ่ะ พอน้องลงไปน้องก็จะไปอยู่คนเดียวอ่ะ น้องก็จะเหงาอ่ะสิ แต่น้องน่ะนอนอยู่ตรงนี้ก็ได้ยินเสียงนกอ่ะ ก็ ก็ไม่เป็นไร ก็มีเพื่อนเพื่อนไอ้นี่อยู่ เพื่อนเยอะอยู่ เพื่อนก็ผลัดเปลี่ยนกันมาร้องเพลงให้ฟัง ได้ยินหลายเสียงอยู่ เพราะดีนะแม่นะ ฟังไปฟังมาก็จำให้เคลิ้มได้นะ เพราะดีอ่ะ แล้วก็เคลิ้มตลับตลับไปอีกอ่ะ แล้วแม่แม่จะลงไปยังอ่ะ
จะลงไปแล้วถึงได้แวะมาหานี่ไง
งั้นแม่ลงไปก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะแป๊บนึงเดี๋ยวน้องตามลงไป เพราะว่าถ้าลงไปเร็วแม่ก็ไม่เปิดประตูเร็วเลยอ่ะ